เอาละครับ นี่เป็นการซ้อมออฟหมวกแลบ อ่า มาลองดูว่ามีเม็ดฟ้าอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ อัน มันจะ ออฟได้อะไรบ้างนะ นี่นี่นี่จริงๆแล้วผมออฟไปแล้วนะครับ หนึ่งทีนะ ได้เป็นตัวนี้มา strength สองกับ ห้า เอจี สาม จริงๆก็ไม่ได้แย่เนาะครับเนาะ แต่ อาจจะลองออฟเพิ่มดูนะ เป็นการซ้อมก่อน เดี๋ยวอาจจะมีชุดใหญ่ไฟกระพริบ ตามหลังมาอีกที อ่า reset reset ใช้เซนติสิบอัน อ่า เซนติสิบอันใช่ไหม โอเค ตอนนี้ออฟหายไปแล้ว เอาต่อต่อต่อ Enchant Headgear อ่า ใช้เม็ดฟ้า สิบอัน ขอให้ได้เป็นอินนะครับ อินหรือ strength หรือ dex ลองดูกันดีกว่าว่าจะได้อะไร เอา เม็ดแรก หนึ่ง สอง สาม โอ้ วิทห้า เอาเรื่อง อ่า วิทห้า วิทห้า เอาเม็ดที่สอง อ่า เม็ดที่สองมาละ โอ้ อินสาม เอาอินสาม
อืม
โอเค เม็ดที่สามนี่มันจะสุ่ม มีโอกาสได้ออฟพิเศษใช่ปะ
ไปเมนเทิลไปจบ
อ่า มีเหตุผลไป หนึ่ง สอง สาม มีเหตุผลนะ อ่า หนึ่ง สอง สาม โบ๊ะเข้าให้ โอ้ เด็กห้า โอ้โห มันก็ไม่แย่แล้วเนี่ย <laughs> แต่ว่าเรามีเม็ดฟ้ากัน มีอีกนะ มีอีกก็ต้อง ออฟไปอีก อ่า ชุดแรกร้อยเม็ดเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็ไม่แย่นะจริงๆ อิน ได้อิน ได้ ก็ดีทุกอันแหละ อ่ะ โอเค เอาไปออฟกันใหม่นะครับ อ่า ได้ status อะไรวะ luck สี่ โอ้โห อันนี้หนักเลย อืม อ่ะไม่เป็นไร เอาต่อต่อต่อ ลักนี่คือไม่ได้ใช้เลยใช่ไหม เด็กสี่
ไม่ได้ใช้
อ่าเด็กสี่ได้อยู่โอเค ขอเป็นออฟพิเศษเลยแล้วกันเนาะไป ชอบเหลือเกินเนี่ยออฟของตีบวกเอาหนึ่งสองสาม โอ้วิทห้าโหไม่ได้เรื่องเลย โอ้ ไม่ได้เรื่องเลยเนาะครับเนาะ อ่า reset reset เอาละฮะ อ่ะมาออฟกันใหม่ มาดูตัวแรกนะว่าจะเป็นอะไรนะครับ ขอเป็นอินเยอะๆเนี่ยจะดีใจมากโอ้ อินสามอินสาม ได้อยู่ อ่ะ เม็ดที่สอง เม็ดที่สอง อะไรวะปึ๊บ วิทสามโอ้ อ่าขอออฟพิเศษหน่อยเนาะครับเนาะไป อ่าหนึ่งสองสามโอ้ไม่ออกสักทีเวเด็กห้าโอ้ อินสามเด็กห้า <coughs> จริงมันก็ดีอยู่นะ เออ อ่า reset reset ไม่เป็นไรเนาะครับเนาะเดี๋ยวเรามาฟาร์มใหม่นะ <coughs> นี่น่าจะเป็นการออฟครั้งสุดท้ายแล้วมั้ง มาดูครับว่าจะได้อะไรได้อะไรก็เอาอันนั้นแหละ ไป นะโม อ่ะหนึ่งสองสาม โบะเข้าให้อินสามครับโอ้ ดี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  อ่าไป มันต้องมาแล้วมั้งออฟพิเศษ อินสามโอ้ อินหกละ
เฮ้ย
เอาว่ะลุ้นครั้งนี้แหละไป
ของดี
จบได้เลยเนี่ย
มันจบได้เลยปะคือถ้าเกิด
จบได้เลย
เป็นออฟพิเศษอะไรบางอย่างที่ดี ปึ๊บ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 สควอตหน่อย อ่าไป มันได้แน่ๆอยู่แล้วนี่ มันได้อยู่แล้วหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามมาส่องกันดีกว่าครับปึ๊บ โอ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
้การฟื้นฟูบวก
โอ้ย
ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมครับ
อะไรวะ
โอ
อันนี้คือปั๊มแรงขึ้นไหม้
ไม่รู้เลยว่ะเกี่ยวกับการฮิวป่ะหรือว่า ปั๊มเอ๊ะหรือยังไงหรืออะไรยังไง
น่าจะฮิวเหมือนกันดี
อืม ก็คือมันใช้ไม่ได้ใช่ไหมมันคือกากเลยป่ะ
แต่อินอินหกโอเคแล้วนะ
อ่ามันคือมันมีเหตุผลนะแต่ว่าการฟื้นฟูเนี่ย
เดี๋ยวจะไปหาให้
โอเคแล้วครับอ่าใครดูคลิปนี้อยู่ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับเดี๋ยว ถ้ามันไม่ดีก็อาจจะออฟใหม่นะครับเนาะ เนาะครับเนาะ